ผู้รอบนอกกะ ทยอยท่านเด้อเพราะว่าบ่แด บั้งไฟบั้งนี้เป็นบั้งไฟที่บ่แดก็ต้องหนีให้ไกลนะครับ นำมาทีมงานบั้งสุดท้าย แต่ละ มันคือด้านออกมาเนี่ยเอาเงินมา
อีกกกใหม่แล้ว
ให้คนเด้อ
ต้นใหม่โอ้น่ะ
นะ
กำลังได้70นะ
ครับ
ได้30
จับมือกันไปนะครับมือกันไปท่าน จับมือกันไป
โอ้นี่
30
นี่เอาลงแห้ง
ตอนนี้ไปเข้าที่แก้วนะครับ
เบิ่งเลขเก้า ครับผม หอดบอบุญเลขเก้าก็ได้
ครับ มันบ่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ ตามลงมา
ส.แทคเตอร์นะครับอยู่บนฐานครับ
โอ้ยน้ำต่อดังเดือหัวใจคนเธอสาวน้อยสาวใหญ่นั่งไว้ในเวลาก็เดินเดิน ลูกยังนำของกันมาที่เพื่อการที่งานกัน ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ใกล้ได้หลายๆเป้าหมายคือไทย ไปเลย แก้น้อย จง 3 2 1 ไป
เสาหนาๆ35
หางนะครับหางจะไหวไหม
เป็นจังได
หางพับครับ
หางครับ
จังหวะนี้ครับ
ข้อหางพับ
โนโน
เดี๋ยวให้เช็คก่อน
ปีนลงเลยมา นี่เห็นแล้ว
เดี๋ยว นะครับโอ้โม
บ่ครับมันบ่ ครับเร็วครับ
เริ่มแล้ว
ลักษณะเราพับ
ครับผมมันต้องขึ้นจักกัน
ข้อ ข้อ
เราไม่หานะครับเราทำ ครับเขานะครับเขามาแล้วเขาเจอ เราจับ
ดีแล้วเห็นบ่สั่งบ่ตีมันดีแล้ว ก็ต้องตามขี่แม่
หัว ก็
ปล่อยควนแล้ว
เบิดควันแล้วครับ
เหมือนทางผม
ได้เห็นหางมันอยู่บ่เจ้านี่
บ่เห็น
เออ บ่เห็น
กำลังจะ 130
อืม อู้กล้องรุ่นนี้หายได้จั่งใด
ตัวใหญ่ไหนเอาตัวใหญ่เบิ่ง บอกว่าเพิ่นว่าเอาตัวใหญ่นั่นแต่ของมันตัวน้อยว่าดิ
ก็เป็น
ไหนล่ะ
รายการไปที่มีความ กับแน่วแน่ ในกลุ่มนะครับ
ขาดวิ่งออกเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ตัดตาออกนะ
กิ่งเนาะ
เป็นบั้งไฟตัดซากนะครับ
ตัดตาออกหาง
อ๋อ
ดิวเก่า
เบาดีกว่าเก่า
อาการเก่าตามลงครับ
ยาทาน้ำแดงหรือว่ายาพารา ก็เป็นไปตัดตานะครับเป็นไปตัดตา
ตัดตาจะเอาหัวตัว ลง
เออ หัวกับขาเนาะ
เอาหัวนี้ไปเลย
อ๋อ ไปก็ไปถอดเอา
มันหมุนมากันนะ ตาครับ
หางเสียงเล่าบาดเอ้า
เกี่ยวกันมาเลย
หางลงก่อนเล่า มาทำท่านกัน
ความเชื่อขา
นั่นแหละ210คะแนนตอนนี้
เบิ่งนะครับไปเลย ชัดเจนเลยบ่ เอาคันแม่เห็น
ครับเอาผมที่ตรงนั้น
โอ้ยสั่นแห้งก่อนมามามาก่อน
ต้องเข้าใจนะ
มือสั่นมือสั่น
ว่า หน้าจอ
ลงครับ
ไปที่
ไป
กับตาเราจะเห็นแล้ว
ที่หอราคาอยู่
ตาในหัวเดินตามที่เพิ่นบอก
เบา
ค่าต้นไม้ได้ปล่อย
มันก็เบาเลย เออ
พี่น้องผู้รอบนอกกะทยอยกันเด้อเพราะว่าเจ๊แดง บั้งไฟบั้งนี้เป็นบั้งไฟที่บ่ได้ก็ต้องหนีไกลนะครับ นำมางานบางที่ แต่ละ มันที่ได้มาเนี่ยเอาขึ้นมา ให้คนเด้อ
ต้นไม้โอ้น่ะ
นะ
กำลังไป70นะครับ ได้ จับมือกันไปนะครับมือกันไปทาง จับมือกันไป
แง่เอาลงแง่
ตอนนี้ไปเข้าที่แก้วนะครับ
เออ
เบอร์เลข9ครับผม หอดบอบุญเลข9อะไร
แนมเขาเบิ่งอยู่โทรศัพท์
ครับ ตาหามีแววไว้เลย เพราะว่า ตามมา315ครับผม